สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนล ค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ หรือโรคพุ่มพวงนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันค่ะ มีเรื่องจะคุย เพราะว่าเก็บตัวซุ่มฟังมา ฟัง YouTube ทั้งหลายนะคะ หลายๆช่อง ฟังมาพักหนึ่งละ เดี๋ยวนะคะ กล้องพลิก ก็ เราก็ไปฟัง YouTube เกี่ยวกับ YouTube สายบ้านสีกรนะคะ ที่เขายังตามข่าวก็พูดคุยกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทะเลาะกันด่ากัน ก็ ไปฟังแล้วบางทีก็มันก็ไม่จรรโลงจิตใจเท่าไหร่ก็เลย ก็ไปฟังช่องที่สนุกสนานค่ะ แล้วก็ดิฉันก็เลยไปฟังช่อง 10G และดิฉันก็สั่งหม่ำมากินด้วย หม่ำอร่อยมากเลยค่ะ ของ 10G เขานะคะ เขาจำหน่ายหม่ำเนื้ออร่อยมาก ก็ช่องไหนที่พูดคุยแล้วสบายใจ เราก็จะไปฟังช่องนั้นล่ะค่ะ ก็มีตอนนี้ก็มี 10G แสวงเครื่อง ก็ทนายสมเกียรติ จันศรี ป้าถอนแม่แหลม สาวิตรี แต่บางทีเราก็เบาค่ะ ถ้าช่องไหนมันมาม่าเยอะเนาะดราม่าแบบ จัดๆก็ไม่อยากค่ะ เรื่องครอบครัวไม่ค่อยอยากฟังแล้วค่ะ เรื่องครอบครัวเราก็มากมายก่ายกองแล้ว ไม่อยากฟังครอบครัวอื่นค่ะ ทำไมก็ไม่ทราบ ดิฉันก็ไม่ทราบนะ ว่าชีวิตครอบครัวเขาจะเป็นยังไงไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ดูแลครอบครัวเราให้ดี ไม่ดีกว่าหรอคะ ดูแลให้ดี ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องครอบครัวเขา เขาจะเลิกกัน เขาจะรักกัน เขาจะยังไง เรื่องของเขาเนาะ ดิฉันนะคะ ตั้งแต่ฟัง YouTube มาเนี่ยนะคะ 3 ปีครึ่งเกือบ4 ปีเนี่ยค่ะ ของบ้านสีกอเนาะ ดิฉันไม่เคยเกลียด YouTube ช่องไหนเลยค่ะ แต่ตอนนี้เกลียดอยู่2ช่อง พี่น้องกัน เกลียดเลยอะถึงขั้นเกลียดเลยอะ ไม่อยากฟัง ไม่ฟังเลยค่ะ ไม่ฟังเลิกติดตาม แต่ว่า มันก็ยังได้พบได้เห็น เพราะว่า ช่อง YouTube อื่นๆที่ดิฉันตามฟังอยู่ก็เขามีเอามาออกนะคะตัดเป็นคัดๆตัดเป็นช็อตๆแล้วเอามาออกเนี่ยค่ะ ก็ คือตอนนี้แม้แต่เสียงยังไม่อยากได้ยินเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ชอบมาก ติดตามมาก ตอนที่ยังไม่มีดราม่าครอบครัวนะคะ ก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้หญิงเขาก็ติดติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด่านี่คล่องมาก แต่ถ้าพูดธรรมดานี่ติดติดติดขัดขัดก็ชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านคนหนึ่ง แต่พอด่านี่คล่องมาก ดิฉันเกลียดพวกสาวไส้ให้กากินนะคะ เกลียด ถึงขั้นเกลียดเลยทีเดียว คือไม่เคยนะ ไม่เคย เขาย้ายข้างย้ายฝั่งไปคนละฝ่ายกับที่เราอยู่เนาะ ที่เราเชียร์ เรายังไม่เกลียดเลยค่ะ เราก็มันเรื่องของเขาอะเขาย้ายฝั่งไปจะเพื่ออะไร เพื่อหาผลประโยชน์อะไรของเขาก็มันก็เรื่องของเขาเนาะ มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา ฟังไม่ได้ ดูพฤติกรรมเขาไม่ได้ เราก็ไม่ดู แต่เดี๋ยวนี้บอกตรงๆ ดิฉันก็ กลับไปกดติดตามหมดแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าตอนไหนที่พูดเกี่ยวกับ ไม่รู้สินะ จะว่าไปเดี๋ยวนี้ก็ถึงทางอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ปิดวาจา แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะมาทำให้เราหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเขาไม่พูดแล้วก็จบค่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปหมั่นไส้เขาแล้ว พอเขาพูดแล้วมันคือคำพูดของเขา กริยาท่าทางของเขา มันทำให้ เรารับไม่ได้ เราหมั่นไส้ บอกตรงเลยว่าหมั่นไส้มาก แต่พอเขาปิดวาจาเขาอยู่เฉยๆของเขา เราก็เฉยๆนะคะ เรากลับไปกดติดตามนะ กดติดตามแต่ไม่ได้ดูละค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิง คุยนู่นคุยนี่ไปสัพเพเหระ ถ้าแฟนคลับเขายังอยู่ ก็ดีค่ะ ตอนนี้ก็จะลงใจดี แต่กลายเป็นว่าพอศึกสงบ ก็มาขบกันเอง <laughs> ฝั่งที่ดิฉันอยู่ก็คือฝั่งตอนแรกก็คือฝั่งเด็ก ฝั่ง ผู้สูญเสียเนาะ คือดิฉันไม่ได้อยู่เป็นฝั่งเป็นฝ่ายค่ะ ดิฉัน หมายถึงดิฉันอยู่ข้างเด็กเสียชีวิตนะคะ คือ อยากให้เขาได้รับความยุติธรรมนะคะ ก็แค่ ลุ้นนะคะว่าศาลจะพิพากษายังไงอะไรยังไงแค่นั้นค่ะ เพราะว่าพวกเราไม่มีใครสักคนที่จะไปช่วยในคดีอะไรเขาได้เลยอ่ะ อย่าจุนจ้านมาก เราแค่มาคุยข่าวตามข่าว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบงการใคร ไม่มีสิทธิ์ที่จะ คุยกันเห็นหน้าตาเห็นหน้าเห็นลูกตา เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป บงการใครให้เป็นยังไงได้นะคะ ถึงแม้คุณจะมั่นใจว่าความคิดความอ่านของคุณดี การศึกษาของคุณดี แล้วก็แนวทางของคุณดี แต่คุณก็จะไปบังคับคนอื่นให้เขามาตามแนวทางของคุณนะมันเป็นไปไม่ได้ ให้การศึกษาระดับด็อกเตอร์ ปริญญา5ใบ10ใบก็ตามค่ะ คุณจะมาบังคับใครให้ไปเป็นแนวคิดคุณมันเป็นไปไม่ได้ คุณแค่วิจารณ์ข่าวก็วิจารณ์ข่าวไปค่ะ ให้ความรู้ให้ความรู้ไป แต่ตอนนี้นะคะมันมีเหมือน ยูทูบ เบอร์บางช่อง คืออยากเป็นผู้นำทางความคิดนะคะ อยากเป็น มิตรของเป็นเหมือนมิสแลนด์เวิลด์ รักทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่จำกัดฝ่ายนะ คือกำลังทำยุทธการ เรียก FC แม้แต่ของฝ่ายตรงข้ามก็ตาม กลายเป็นว่าตัวเองไม่มีฝักไม่มีฝ่ายแล้วนะ มาคุยกัน ฝ่ายไหนก็ได้ กลายเป็นพวกเหยียบเรือสองแคมอะค่ะ ดิฉันก็ ยังเหยียบแคมเดียว <laughs> แคมเดียวค่ะ แต่พวกเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันก็มีเยอะ เยอะ เหยียบเรือสองแคม มันนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นเพื่อเรียก FC นะคะ เพราะรู้ว่า คดีเนี่ยมันใกล้จะจบแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเรียก FC ไว้ เยอะๆ เพราะว่าอีกหน่อยจะไม่ได้พูดเรื่องนี้นะคะ พอ จะอีกสักปี2ปีอะไรแล้วแต่ค่ะ คดีมันต้องจบ แล้วพวกเขาจะทำยังไงต่อไปชีวิต เขาก็ต้องหาแนวร่วม หา FC ให้มาดูเขาเยอะๆ เขาพูดจาดีค่ะ พวกเหยียบเรือสองแคมเนี่ยนะคะ แบบว่าเหมือนแบบ ก็ไปฟังเขาพูด แต่ก็บางทีก็ฟังไม่ได้ บางคนก็ กลับไปติดตามดิฉัน ตอนแรกพอใครแบบโอนเอียงข้างใดข้างหนึ่งปุ๊บเนี่ย ดิฉันจะไม่ติดตามเลย แต่ตอนนี้ก็กลับไปกดติดตามหมดนะคะ แต่ก็ไม่ดู <laughs> ถ้าก็พูดแบบ โอนเอ็นไปอีกฝ่ายหนึ่งเยอะอะไรไป cheer up คือตอนนี้ก็มี YouTube บางช่องที่แบบว่าเกลียดผู้สูญเสีย ก็อยากจะให้เธออับปางไป ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า มาจูบปากกัน คนที่เกลียดกันด่าๆกันมาจูบปากกันเพื่อจะเล่นงานผู้สูญเสีย ก็ไม่รู้ค่ะ ก็ขอเชียร์ผู้สูญเสียนะ ขอให้เธอชนะ เธอชนะหมู่มารทั้งหลายก็แล้วกัน เธอเก่งอ่ะ ดูแล้วเธอก็เก่ง เธอไม่ใช่คนย่อยๆหรอก เธอก็คงเอาชนะพวกเขาได้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ อย่างคือคนเรา ถ้าเราไม่คิดร้ายกับใครนะ เดี๋ยวพวกที่คิดร้ายกับเรามันก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเองค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปล่อยไปตามวันเวลา เดี๋ยวมันจะจัดสรรกันเองค่ะ กรรมจะจัดสรรเองนะ ใครคิดไม่ดี ใครตลบตะแลง ใครไม่จริงใจตลบตะแลงนะคะ โอเคค่ะ ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระนะคะ ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย